สวัสดีครับ ทันข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA News และผมณัฐรุตถาพรทองสุทธิครับ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคร่วมงานมอบรางวัลจัดการขยะมูลฝอยชุมชน จังหวัดสะอาด และรางวัลอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก ดีเด่นแห่งชาติประจำปี พ.ศ. 2566 ที่จัดขึ้นโดยกระทรวงมหาดไทย เพื่อส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนในการบริหารจัดการขยะชุมชน นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานในพิธีมอบรางวัลการบริหารจัดการขยะมูลฝอยชุมชน จังหวัดสะอาด ระดับประเทศประจำปีพุทธศักราช 2566 ที่จัดเพื่อติดตามและประเมินผลการปฏิบัติงาน ด้านการจัดการขยะมูลฝอยชุมชน สร้างขวัญและกำลังใจ พร้อมทั้งเชิดชูเกียรติให้แก่จังหวัดที่มีการจัดการขยะมูลฝอยชุมชน เป็นไปตามเกณฑ์และเป้าหมายที่กำหนด โดยนางสาวพัชรมณี เย็นมั่นคง ผู้อำนวยการฝ่ายบริหารความยั่งยืน และสื่อสารองค์กรการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เป็นผู้แทนการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเข้าร่วมในพิธี โอกาสนี้ นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้เยี่ยมชมการจัดแสดงนิทรรศการถอดบทเรียน ความสำเร็จของจังหวัดที่ได้รับรางวัลชนะเลิศทั้ง 5 กลุ่มจังหวัด หลังจากนั้นได้มอบรางวัลให้กับ 20 จังหวัดต้นแบบ การจัดการขยะมูลฝอยระดับประเทศ และอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกดีเด่นแห่งชาติ โดยได้คัดเลือกจังหวัดที่มีการปฏิบัติงานดีเด่นระดับประเทศ โดยมีผลการคัดเลือกจังหวัดที่มีการจัดการขยะมูลฝอยชุมชน จังหวัดสะอาดระดับประเทศประจำปี 2566 แบ่งเป็น 5 กลุ่มจังหวัดคือ กลุ่มจังหวัดภาคเหนือ กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือ กลุ่มจังหวัดภาคกลาง และภาคตะวันตก กลุ่มภาคจังหวัดตะวันออก กลุ่มจังหวัดภาคใต้ และได้มอบนโยบายด้านการจัดการขยะมูลฝอยชุมชน ให้กับส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง โดยได้รณรงค์ประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ ความตระหนักในการจัดการขยะที่ถูกต้องตามหลักวิชาการ ตั้งแต่ระดับต้นทาง กลางทางและปลายทาง สร้างบ้านเมืองที่สะอาด สวยงาม สร้างความเข้มแข็งให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จัดทำบริการสาธารณะตามอำนาจหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อแสดงความมุ่งมั่นที่ประเทศไทย จะปฏิบัติตามคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้คือ การลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก 40% ภายในปี 2030 มุ่งสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนในปี 2050 และปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี 2065 ที่ผ่านมากระทรวงมหาดไทยได้จัดทำแผนปฏิบัติการจัดการขยะมูลฝอยชุมชน จังหวัดสะอาด ตั้งแต่พุทธศักราช 2560 เพื่อให้จังหวัดดำเนินการขับเคลื่อนผ่านกลไกความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ตั้งแต่ระดับจังหวัด อำเภอ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แบ่งการดำเนินงานออกเป็น 3 ระยะได้แก่ ต้นทาง คือการลดปริมาณขยะ และการส่งเสริมการคัดแยกขยะมูลฝอย ณ แหล่งกำเนิด กลางทางคือการเพิ่มประสิทธิภาพการเก็บและขนขยะมูลฝอยขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอย่างมีประสิทธิภาพ และปลายทางคือขยะมูลฝอยที่ได้รับการกำจัดอย่างถูกต้องตามหลักวิชาการ โดยการจัดการขยะมูลฝอยนะครับเป็นหน้าที่ของประชาชนทุกคนครับ โดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคในฐานะหน่วยงานรัฐวิสาหกิจนะครับในสังกัดกระทรวงมหาดไทย ก็พร้อมให้ความร่วมมือและบูรณาการการดำเนินงานนะครับเพื่อยกระดับให้ประเทศไทย มุ่งสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนในปี 2050 และปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี 2065 ติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีได้ทาง PEA News สำหรับวันนี้ผมณัฐรุตถาพรทองสุทธิขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ